รีเขาได้รับแจ้งว่ามีเหตุเครื่องบินตกนะฮะตกในพื้นที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี นี่นะฮะ แล้วก็ตกลงไปในบ่อน้ำเครื่องบินนั้นมิดลำเลยนะฮะจมลงไปเจ้าหน้าที่ทราบเพราะว่าพอไปดูที่บริเวณบ่อน้ำเนี่ยมันเหมือนกับมีคราบน้ำมันอยู่ภายในบ่อ เยอะมากมายจึงคาดว่าเครื่องบินตกลงไปในบ่อน้ำบริเวณนี้นะครับส่วนนักบิน นักบินอยู่ในเครื่องนั้นหนึ่งหนึ่งนายนะครับแล้วก็สามารถดีดตัวออกมาจากเครื่องบินได้ ไปตกบริเวณบ้านเรือนของประชาชนห่างจากจุดที่เครื่องบินตกประมาณสองกิโลเมตร ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับแขนขานั้นหักผิดรูป แล้วก็มีแผลทั่วลำตัวถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชัยบาดาลท่านนี้นะฮะ ต้องถูกปฐมพยาบาลในเบื้องต้นก่อนนะครับ ส่วนรายละเอียดของเครื่องที่ตกนะครับวันนี้โฆษกของกองทัพอากาศ พลอากาศตรีประภาสสอนใจดีท่านก็บอกนะครับว่า ได้รับรายงานมาตั้งแต่ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงนะครับว่ามีเครื่องบินขับไล่ แบบ เอฟ ห้า นะสังกัดฝูงบินสองหนึ่งหนึ่งประสบอุบัติเหตุ ในขณะบินปฏิบัติภารกิจบินยุทธวิธีประยุกต์ บริเวณสนามฝึกใช้อาวุธทางอากาศชัยบาดาลที่จังหวัดลพบุรีนะครับ นี่นะฮะ ตอนที่ประสบอุบัติเหตุทำการบิน เดินทางต่ำด้วยหมู่บินยุทธวิธี แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่ามีนักบินอยู่ในเครื่องบินนั้น หนึ่งนายแต่สามารถดีดตัวออกมาได้เป็นเครื่องแบบ เอฟ ห้า นะฮะ แบบที่เห็นอยู่ในภาพแบบนี้ นะครับ นี่นะฮะ ก็ยังโชคดีที่นักบินปลอดภัย เอฟ ห้า เอ่อเครื่องบินลำนี้เนี่ยนะฮะเป็นเครื่องที่ ใช้ เป็นเครื่องแรกที่มีการโมดิฟายมาแล้วใช้งานมาตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
อืม
ก็ใช้มาประมาณสัก สี่สิบ ปี
อืม
สี่สิบ ปีนะครับใช้มาแล้ว หกพันเจ็ดร้อย ชั่วโมง แต่ว่าปกติแล้วเครื่องบินรุ่นนี้จะสามารถใช้งานได้ถึง เก้าพัน ชั่วโมง แต่ว่าก็มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะครับ
ใช้งานได้ถึง เก้าพัน ชั่วโมงนี่ใช้มาแล้ว หกพัน กว่า
หกพันเจ็ด
หกพันเจ็ด
หกพันเจ็ด ในระยะเวลาสี่สิบปี
สี่สิบปีโอ้นานมากนะ
หนาเนอะ
คือพูดง่ายๆว่าเก่าอ่ะ
อ่าเก่า
เก่าอ่ะ เอฟ ห้า โอ้โหเก่ามากนะฮะ โอ้โห เอฟ ห้า เนี่ยผลิตจริงๆในโลกเนี่ย ตั้งแต่ผมยังไม่เกิด เอฟ ห้า ใช่ไหม
โอ้โหตั้งแต่ตอนนู้นเลยเหรอ
ใช่ สองพันห้าร้อยห้า
โอ้โห
เอฟ ห้า เนี่ยแล้วเรามาใช้เนี่ยรุ่นนี้ก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ใช่ไหม
ยี่สิบสี่
โหมัน เก่าจริงฮะเก่าจริงไรจริง
จริงหลายจริง
ท่านผู้ชมมีงานมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับก็เอ่อ มีการแถลงข่าวนะครับมีการแถลงข่าวโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับร่วมกับนายกเหล่ากาชาดของทางจังหวัดเตรียมจะจัดงาน สัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับและงานกาชาดของทางจังหวัดประจำปีนี้นะครับมีกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก ธันวาคมที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแควแน่นอนฮะก็ สัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควก็ต้องจัดงานที่นี่นะครับ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการ นะทั้งประชาชนชาวจังหวัดนะครับโดยท่านผู้ว่า ก็มาแถลงข่าวนะครับนี่เป็นการจัดงานครั้งใหญ่สุดครั้งแรกของจังหวัด หลังจากเจอกับเรื่องของวิกฤต แล้วก็ตอนนี้ กาญจนบุรีก็เป็นพื้นที่สีฟ้านำร่องท่องเที่ยว ซึ่งการจัดงานครั้งนี้ก็จะจัดขึ้นภายใต้รูปแบบ New Normal นะครับคนที่จะไปเที่ยวงานแน่นอนฮะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบสองเข็มนะครับ นี่ งานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นงานใหญ่นะ ของทางจังหวัดก่อนหน้านี้ก็ เอ่องานของทางจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยงานที่ใหญ่สุดแล้วก็เป็นที่เชิดหน้าชูตา อย่าว่าแต่ให้กับทางจังหวัดเลยฮะเป็นที่เชิดหน้าชูตาของประเทศไทยเนี่ยก็คืองานนี้แหละฮะ
อืม
สะพานข้ามแม่น้ำแควนี้เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยของจังหวัดกาญจนบุรีอย่างเด่นชัด นะในเรื่องของสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ซึ่งก็ในอดีต ก็อย่างที่เราทราบนะญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามานะครับเข้ามาในประเทศไทย แล้วก็ ต้องการจะสร้างสะพาน เพื่อที่จะลำเลียงพล ยุทธปัจจัยไป ตีพม่านะไปเข้าไปในพม่า
อืม ครับ
แล้วก็เอาทหารพันธมิตร หกหมื่น กว่าคนนะครับมีทั้งอังกฤษสหรัฐออสเตรเลียนิวซีแลนด์เอ่อฮอลแลนด์ มาสร้างเป็นเชลยนะฮะเป็นเชลยพันธมิตรสร้างจนกระทั่งแบบ เอ่อทหารเชลยศึก หกหมื่น กว่าเนี่ย บาดเจ็บล้มตายด้วยโรคไข้ป่าไข้มาลาเรียเพราะว่า ก็กินอาหารได้วันหนึ่งประมาณสักหนึ่งก้อน กินข้าววันละก้อนฮะ
อืม
แล้วก็สร้างสร้างจนเป็นไข้ป่าตายไปเป็นหมื่นฮะ
เป็นหมื่นคนเลยเหรอ
ตายเป็นหมื่นหมื่นคน
โอ้โห
เป็นหมื่นหมื่นคนนะ ตอนนั้นนะฮะเป็นที่โหดร้ายทารุณมากนะครับแล้วก็สะพานนี้เปิดใช้เมื่อคริสต์มาสปี
อืม
สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ครับ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เปิดใช้ได้เออรู้สึกจะไม่ถึงปีก็โดนเครื่องบินพันธมิตรบอมขาดกลางนะฮะ และพอสงครามโลกครั้งที่สองสงบ รัฐบาลไทยก็ขอซื้อสะพานนี้จากอังกฤษนะครับเพราะถือว่าเป็นของอังกฤษ
อืม
ซื้อมาห้าสิบล้านแล้วก็มาซ่อมแซมบูรณะให้เป็นสะพานนี้ฮะ นี่เป็นภาพประวัติศาสตร์นะเป็นภาพเก่าท่านผู้ชมฮะ เป็นภาพเก่า ทำไมเขาถึงจัดงานต้องจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควให้มาจนถึงช่วง ยี่สิบห้า ธันวาคมเพราะว่า เมื่อย้อนกลับไปปี สองสี่แปดหก วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเป็นวันเปิดใช้ นะฮะ และทุกวันนี้เนี่ย สะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นสัญลักษณ์สำคัญนะฮะ ของเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองนะครับติดอันดับ สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย หลายๆคนอาจจะนึกถึงฮิโรชิมานางาซากิที่โดนปรมาณูบอม
อืม
แต่ว่าหลายคนก็นึกถึงสะพานนี้นะฮะ
อ๋อ
และเป็นสะพานที่เหลืออยู่นะครับแห่งเดียวจากเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สอง นะครับมีสะพานแบบนี้เนี่ยเป็นร้อยๆแห่งในพม่าแต่ว่าก็ สูญสลายหักพังไปหมดแล้วเหลือของเรานี่แหละ
อืม
เหลือของเรานี่แหละฮะ เป็นที่เชิดหน้าชูตาและก็บริเวณอำเภอเมืองกาญจนบุรีนั้นก็มีสุสานทหารพันธมิตรนะครับมีพิพิธภัณฑ์ว่าด้วยเรื่องของสงครามโลกครั้งที่สองนะครับฉะนั้นก็เชิญชวนนะครับถ้ามีโอกาสก็ไปเที่ยวกันนะครับจับจองห้องพักไว้ก่อนก็ได้นะครับงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควเริ่ม สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก ธันวาคม
อืมอืม ท่านผู้ชมเราสลับมาดูข่าวต่างประเทศนะฮะ ซึ่งเกิดขึ้นที่จีน
อืม
ก็อยากจะนำมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องเหลือเชื่อ
ครับ
นะฮะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวน ของจีน แล้วก็ กลายเป็นเรื่องราวที่คนเขาพูดถึงกันเยอะมาก
เออ
นะฮะว่าไม่น่าเชื่อเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าเป็นเรื่องของคนไข้สองคนคนหนึ่งเป็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้หญิง เขาได้มาเจอกันที่โรงพยาบาลแห่งนี้
อืม
ชายหญิงคู่นี้นะท่านผู้ชมครับเมื่อก่อนนี้ย้อนหลังกลับไป เอ่อ ประมาณสัก สิบปีก่อนหน้านี้นะฮะ เขาเป็นคู่รักกัน คบหากันมาแปดปี คบหากันมาแปดปีเป็นคู่รักกัน นะครับ แต่เสร็จแล้วเนี่ย ที่สุดแล้วเกิดความเข้าใจผิด ไม่รู้ฝ่ายไหนเข้าใจผิด คิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไปมีคนอื่น แต่ด้วยความที่ ทั้งสองคนนี้ทิฐิทั้งคู่ ไม่เอ่ยปากถาม
เออ
ไม่มีใครถามใครแต่คิดเองว่าอีกคนหนึ่งต้องมีคนอื่นแน่
เออ
ที่สุดแล้วสองคนนี้ตัดสินใจ เลิกลากัน นี่นะฮะ เลิกลากันไปเลิกลากันไปประมาณสักสองปี พอเลิกลากันไปแล้วต่างฝ่ายต่างก็มีปัญหาสุขภาพร่างกายก็คือกลายเป็นคนที่ซึมเศร้า ไม่มีความสุข ที่สุดแล้ว ก็เลยตัดสินใจมารักษาตัวในโรงพยาบาลปรากฏว่า มารักษาตัวในโรงพยาบาลเดียวกัน ในช่วงเวลาเดียวกัน
โอ้
โอ้ท่านผู้ชมคิดดู
หลังจากเลิกไปแล้วสองปีโอ้
ใช่ หลังจากเลิกไปแล้วสองปีคือก็เป็นซึมเศร้าทั้งคู่
อืม
อยู่มาวันหนึ่งผู้ชายก็มาที่โรงพยาบาลนี้ มารักษาตัวผู้หญิงก็มาที่โรงพยาบาลนี้มารักษาตัวแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
เออ แล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าต่างฝ่ายต่างเลิกกันนี่แหละ
ใช่
ใช่ไหมพอเลิกกันปุ๊บพอรักกันมาแปดปีพอเลิกกันปุ๊บในสองปีเนี่ยก็ ค่อยๆค่อยๆซึมค่อยๆเศร้าจนเป็นโรคซึมเศร้า
ใช่
โอ้นี่ท่านผู้ชมฮะอยู่ในชุดคนไข้นะฮะ
โอ้โห
ที่เราเห็นเนี่ยคือชุดคนไข้ โอ้โห
แล้วมาเจอกันในโรงพยาบาลนี้ที่สุดแล้วถึงได้ ได้มาเปิดใจคุยกัน
อืม
ปรับความเข้าใจกันก็มีหมอกับพยาบาลช่วยด้วยนะเพราะว่าเขาไม่ได้ป่วยทางกายแต่เขาป่วยทางใจ
ใช่ใช่เออ
นะเป็นโรคซึมเศร้า
อย่างนี้หายแน่ฮะ ใช่ไหมฮะ
<laughs> โอ้โห
เพราะพอรักกันมาแปดปีแปดปีนี่มันนานพอสมควรนะ
นานนะ
แม้ว่าจะไม่เท่าคู่เวียกับเบลล่าก็ตามนะฮะ
ใช่
แต่พอเลิกกันปุ๊บเนี่ย พอเลิกกันปุ๊บความที่อยู่กันมานานรักกันมานานนี่นะฮะ ก็ค่อยๆเอ่อค่อยๆทุกข์อ่ะ
ใช่
เครียดทุกข์ไม่มีความสุข พอคนเราไม่มีความสุขเป็นเดือนเป็นปีเป็นสองปี มันก็กลายเป็นความความทุกข์ถาวรมันก็เป็นเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
ต้องไปหาหมอนะฮะ
ใช่
ต้องไปหาหมอถูกแล้วฮะเป็นโรคซึมเศร้านี่ต้องไปหาหมอนะท่านผู้ชมฮะ
หาหมอ
เป็นโรคป่วยทางจิตแต่ไปหาได้นะครับป่วยทางใจอ่ะไปหาได้นะครับ แล้วก็มาเจอกันเออ
ใช่
ทีนี้ก็หายแน่นอนแล้วฮะ
คือ คือมาโรงพยาบาลเดียวกันแล้วเนี่ยสมมติผู้ชายมา ปีก่อนหน้านู้น
เออ
ปีหกสามผู้หญิงมาปีหก